เคล็ดลับ ต้มหน่อไม้ป่าไม่ขม สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเคล็ดลับการต้มหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ป่า วันนี้คือมีเพื่อนบ้านให้หน่อไม้ป่าเรามาสอง สองหัวนะคะ แล้วเราก็ มีวัตถุดิบแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เราก็จะเอามาหั่น คือถ้าคนไหนอยากเอาไปไว้ ต้มจิ้มก็หั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเราหั่นสำหรับเอาไปแกงจืดนะคะ เราก็เลยหั่นแบบ อ่าเป็นชิ้นแบบแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ ก่อนหั่นก็ต้องล้างน้ำให้สะอาด เอาดินตรงหัวมันออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรนะ กาบที่ไม่ต้องการน่ะแกะออกไปให้หมด ตรงอ่อนๆ แกะออกไปให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นก็ ล้างต้มน้ำนี่ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลย ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เอา หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลย แล้วก็ต้มสัก สักประมาณสิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาที อันนี้สำหรับเขาเรียกว่าต้มแบบลวกนะคะ ไม่ใช่ว่า รับประทานได้เลยนะคะ อันนี้คือเอาความขม ออกนะคะ เป็นเทคนิคแบบโบราณโบราณเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ นี่เสร็จมันก็จะออกมาประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่